โยฮายสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผม ผมไทยชื่อไอนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ S F อะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งเถอะนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ ครับ ก็โหลดมาเล่นเลยครับ <laughs> เออเนาะ เออพิมพ์ไปว่า sf มันจะอยู่อันแรกเลยครับ นะครับไม่อ่า ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในอันเก่าผม Mister Ice เนี่ย ผมเลยมาทำใน channel พี่แทนนะครับ อ่า เดี๋ยว อ๋อ นะครับ มันก็จะมีให้สร้างห้องเหมือน พี พี เลยเอ้ย พี บี เลย อ่ะ อ่ะ อ่า อย่าไปคิด โหมดระเบิด อ่า โหมดอะไรดีครับ แล้วก็ถ้า คุณคิดว่าแน่ อะอะไรอะ อะไรอะไม่สามารถสร้างห้องใหม่ได้ หมายความว่ายังไง เอ้า แปลว่า หมายความว่าไงวะเนี่ย อ่าช่างแม่งเอ้า ออก ออกอีก บ้าแล้ว เอาใหม่ นะครับ อาจจะ ต้องขอกราบขอตีนขอกราบอภัยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ คลิปกิจกรรมพิเศษมาบอกนะครับ เออ นะครับ เดี๋ยวผมแจกนะครับภาคหมายให้ละกัน เพราะว่าอันเก่าของพี่ผมเขาเขียนเล่นๆไว้หลอกควายที่เชื่อนะครับ ให้กดไปเขาเรียกว่าควายนะครับ ไม่ได้ว่านะครับ ล้อเล่นนะอ่ะอ่ะ เอาเหอะ เอาเหอะ ช่างแม่ง นักแก๊บนักรับนักรกกะกะโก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 กวยอ้าว ไม่ใช่ sf ละ เหมือนจะไม่ได้เล่น sf แล้วอ่ะ อ่ะช่างเดี๋ยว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  มา sf ก็ได้ ค่อยไป headshot คลิปหนึ่ง headshot จบ อือ ถ้าใครอยากเข้าแคนผมก็ จี จี ดับเบิลยู ชื่อแคนผมนะครับ จี จี ดับเบิลยู พี ที เอช ที เอช อ่า ผมรับทำแฟนเพจนะครับอุ้ยทำเพจยังไงวะ อืมเดี๋ยวผมจะสอนทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ นะครับ โอเค เสียงเบาหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองคิดก่อนนะว่าเล่น headshot แทน sf แล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปจับโปเกมอนกัน โอเค นะครับ อืม แต่ว่าคงไม่มีแถวบ้านผมหรอก บ้านผมอยู่เลี่ยงเมืองไหน บ้านผมอยู่แถวอ่างทอง คนแบบอ่างทองก็จะแบบดีขึ้นหน่อยบอกว่า ก็จะมี จุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งอะนะครับ อ่า คนที่ดูจะอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนจบคลิปอย่าลืมกดสับตะไคร้ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ไม่ต้องกด dislike นะ ใครกด dislike นะเดี๋ยวเจอเลย นะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแล้วกัน อีเวนต์ก็เยอะแท้ อย่าไปจับปืนก่อน มันไม่ได้ปืนหรอกครับจริงๆแล้วอะ ผม ผมจะไม่ใช้เพชรมากเท่าไหร่นะครับ ไม่จริงเลย เราโยนแบบที่ห้า อ๋อ ผมโยนแบบ เอ้ย ใช่ป่าวะ เราจะเล่นแบบสี่นะครับ นะครับ อ่า ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ก็ขอโทษ ขอโทษ ที่น้ำตาบอกฉันทีว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกฉันหน่อยฉัน ไม่คอยมาขอโทษเธอจริงๆ ไม่รู้ว่าร้องไม่เป็นอ่ะ นี่ เฮดช็อต เอา มันทำไมมันต้องชื่อ เฮดช็อต วะ ทำไมไม่ชื่อ one shot ไปเลยวะ เอ้ย เอช็อต คิดได้ยังไง เดี๋ยวนะ เราจะทำอะไร นี่แป๊บเดียวได้แล้วครับ กูหลบทันครับ นะครับ เหมือนตอนนี้ผมไม่ได้ช่วยทีมเลยอะ เอาเพื่อนหัวด้วย นะ ด่าแม่งเลย อย่า ไปหาลาไข่ อืม อืม นะครับ คือเดี๋ยวแป๊บนึง ไปเปลี่ยนเป็น Wi-Fi มันไม่ดีแล้วอ่ะ ใครใช้สามบีเป็นโทรแล้วกัน น่าขอโทษนะครับ สามบี ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์ อ่ะ อร่อยเลยครับ สปอนเซอร์ คนละสปอนเซอร์แล้ว ผม คุณคิดว่าจะให้ผมทำอะไรดี ช่วยกันคอมเมนต์เด้อ เด้อดังเด้อ นะครับเราจะจะจะอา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 จะอาจะอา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 จะอาจะอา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 จะ นี่คืออัตโรมันไม่อัตโตแบบ แล้วทำไม sniper กูไม่ reload สักทีวะ อ๋อ sniper มันครบวันไปแล้ว เออ sniper ผมยืมมาเล่น นะครับอ่ะคือตอนนี้ไม่ได้ช่วยทีมเลย ยิงสนับสนุนไปเท่านั้นแหละ นะครับส่วนพี่ ผมตอนนี้ก็อ่า ขอโทษมาก ขอโทษเลยขอโทษ ที่น้ำตาเออเป็นลมแดดโอ้ยไม่ใช่แล้วครับ เออตายได้ได้อ่าผมรู้ป่ะผมอยากได้เกมอะไร เอาถ่าย ไม่ใช่โอเวอร์วอตก็อยากได้แต่ว่าไม่ได้ไม่อยากได้มากไงครับ เกมที่อยากได้อะ Dead My Daylight ไงครับเออเกมนี้มัน ฆาตกรครับ พูดถึงฆาตกรเออ ทำไมผมไม่แคสในคอมมาถาม จะมีคนถามอย่างนี้ คือเพื่อนผมอย่างเงี้ยแหละ ทำไมไม่แคสเกมในคอมทั้งๆที่มีอาร์อยู่ มีเปล่าวะไม่มีมั้ง นะครับ คือ เพื่อนบอกอ่าข้าก็ผมก็บอกไปว่า คือไม่มีไมค์พูดแล้วมันจะได้ไม่ได้ยินเสียงตอนที่เราแคสผมแคสไปหนึ่งชั่วโมงเต็มอ่ะ ไอสัตว์มาฟังปุ๊บอ้าว อืมเครียดเลยอ่ะ ฉัน อิสาน ก็จริงๆถ้าใครคิดว่าคุณแม่มึงรวยอย่างเงี้ย ส่งเกมมานะครับ คือถ้าคุณให้มาผมนี่คือแบบดีใจมากอะ โอ้ อือหือดีใจมากอะอ้าวอิสระ ถ้าเกมอะไรก็ได้อะ ให้ผมไปโหลดเล่นก็ได้ อ่ะเลื่อนซิลเวอร์ ดับเพิ่มคุณเอายังสิบปีอยู่นี่วะสิบตีนอยู่เลยนี่วะสิบตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่ อืม sniper เดี๋ยว up sniper ก่อนไม่เชื่อ ได้คอยดีก็ต้องมีว่ายได้ อีสาน นะครับผมก็ต้อง อ่าก็ต้องขอบคุณที่ติดตามมาหกคน เดี๋ยวผมจะคิด อยากให้แจกเกมอะไรก็แจกนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกสักแบบหนึ่ง อันนี้เล่นไปเรื่อยๆเลย
อ้าว ไอ้
ครับ
แล้วไอ้นิวไปหาหนูที่บ้านปะเปีย
ไม่ทำอะไร
เอานี่
ไอ้ก็อยู่นี่
ใส่กรอก
ครับอืมอีแลน
กินน้ำมันที่ห่วงเล่นวันนึงกินอะไรมั่งเนี่ย
กินมาม่า
โอ้โห ขนมหมดเกลี้ยงเลย
กินขนมไปด้วยอร่อยเนี่ย
หาพวกมากินหมดเลย
เปล่า เปล่า ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอรับ ถ้าคุณคิดว่าก็ส่งเกมมานะครับ อ้าว อ้าว ค้างแป๊บ
เฮ้ย